Black Clover ในตอนที่369หลังจากที่ห่างหายไปนานในที่สุดนั้นก็ได้กลับมาสักทีนะฮะ โดยที่เริ่มต้นเนื้อหามาเราก็จะได้เห็นนะว่าแอตตาและก็ยูโน่พวกเขาทั้งคู่นั้นร่วมมือกันในการต่อสู้2ต่อ2ลูเซียสแต่ว่าหลังจากนั้นลูเซียสก็ได้เพิ่มร่างปลอมนั้นกลายเป็น4แล้วก็เริ่มต้านกับพวกแอตตาอีกครั้งพร้อมกับบอกนะว่าถึงแม้ว่านายจะกลับมาก็ตามแต่ว่าเรามีเหล่าทูตสวรรค์อีก70ตน Archangel 3คนแล้วก็เหล่าร่างปลอมอีก11เพราะฉะนั้นความจริงที่ฉันได้เปรียบนะมันก็ยังไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปทางนั้น และหลังจากนั้นก็ได้ตัดภาพไปก่อนหน้านี้ที่เราจะได้เห็นว่าหน่วยกระทิงดำแต่ละคนเนี่ยต่างมีพลังสีดำแล้วก็ความสามารถในการต่อต้านเวทมนต์ แต่ว่าหน่วยกระทิงดำเนี่ยก็สงสัยนะผู้หญิงคนนั้นนั้นเป็นใคร แอตตาก็เลยแนะนำนะว่านี่คืออิจิกะน้องสาวของหัวหน้ายามิยังไงล่ะ ซึ่งก็แน่นอนนะว่าหน่วยกระทิงดำทุกคนนั้นก็ต่างตกใจและก็บอกนะว่าน้องสาวของหัวหน้ายามิเนี่ยนะหัวหน้ายามิจะมีน้องสาวน่ารักขนาดนี้ได้ไง น้องสาวของหัวหน้ายามิแสดงว่าจะต้องแข็งแกร่งมากแน่ ซึ่งหลังจากนั้นอิจิกะก็ได้อธิบายนะว่าตอนนี้พวกคุณนะมีพลังในการต่อต้านเวทมนต์จากแอตตาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดรวมกับความสามารถของพวกคุณนะพวกคุณก็จะมีพลังในการต่อต้านเวทมนต์เหมือนกัน และหลังจากนั้นลักเขานั้นก็ได้ใช้ความสามารถปีศาจสายฟ้าสีดำพุ่งเข้าไปด้วยความเร็วสูงแล้วก็จัดการเหล่าทูตสวรรค์ได้อย่างง่ายดายแต่ว่าอิจิกะก็ได้มีการเตือนเอาไว้ในพลังนี้นะมันมีอยู่อย่างจำกัดเพราะฉะนั้นพวกนายเนี่ยจะสามารถใช้ท่าใหญ่ๆได้ไม่เกิน2ครั้งแต่ว่าลักเขานั้นก็บอกนะว่าไม่มีปัญหาหรอกถ้าเกิดพวกเราสามารถชนะได้กับพลังจะหมดนะ ซึ่งลูเซียสเขานั้นก็ได้มองลักแล้วก็บอกนะว่าเจ้าพวกนั้นมีความสามารถในการต่อต้านเวทมนต์ดูเหมือนว่านี่จะเป็นปัญหาแล้วแฮะ แต่ว่าในตอนนั้นแมกนาก็ได้เข้ามาและใช้เปลวไฟสีดำโจมตีไปทางลูเซียสแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยทางแมกนาและก็ลักก็ได้ร่วมมือกันโดยการใช้ท่า Soul Chain ของแมกนาเชื่อมตัวเขาและก็ลักและก็ร่างปลอมของลูเซียสที่อยู่ที่นั่นจนทำให้การต่อสู้ในครั้งนั้นมานาของลูเซียสเนี่ยถูกแบ่งไปให้แมกนาและก็ลักจนพวกเขานั้นมีพลังในการต่อสู้ที่ใกล้เคียงกัน และหลังจากนั้นแมกนาก็ได้โจมตีโดนลูเซียสและการโจมตีในครั้งนั้นมันทำให้ลูเซียสได้รับบาดเจ็บและพลังในการต่อต้านเวทมนต์ก็ทำให้ลูเซียสไม่สามารถฟื้นฟูและก็รักษาบาดแผลได้จนการต่อสู้นั้นผ่านมาสักพักพลังของแมกนาและก็ลักก็ต่างลดลงจนเหลือครึ่งเดียว แต่ว่าพวกเขาทั้งคู่ได้มีท่าประสานสุดแกร่งและพวกเขานั้นก็ได้ตัดสินใจใช้มันจนมาทำให้เกิดบอลไฟสายฟ้าสีดำโจมตีใส่ลูเซียสจนร่างกายของเขานั้นสลายหายไปในพริบตานะฮะ และนี่คือการเปิดฉากการต่อสู้ด้วยชัยชนะของลักและก็แมกนาที่ในตอนนี้มีความสามารถในการต่อต้านเวทมนต์ของแอตตานั่นเอง โอเคและนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของเนื้อหาของ Black Clover ในตอนนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ